สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว เป็นรายการภาคบ่ายนะครับที่จะเอาข่าวคราว มารายงานให้ท่านทั้งหลายได้ทราบกันคือเป็นการตีแผ่ข่าว ความจริงมันคืออะไร เราตามไปดูครับ วันนี้ขึ้นหัวข่าวว่าอย่างนี้การเมืองเดือดตามเชือดศัตรู รัฐบาลต้องพรรคเดียว ถามทำไมรัฐบาลต้องพรรคเดียวเดี๋ยวผมจะไขความให้ฟัง เดี๋ยวจะไขความให้ฟังแต่ก่อนจะไขความให้ฟัง วันนี้มีจดหมายจากพี่น้องชาวจังหวัด นครราชสีมาหรือชาวโคราช วันนี้เป็นวันจันทร์ครับตรงกับวันที่สิบสาม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และวันพรุ่งนี้ คดีประวัติศาสตร์ หมายความว่าคนโคราชเขารู้กันหมดแล้วครับว่า จะลงเอยยังไงมีการพนันขันต่อกันเกี่ยวกับเรื่องสนามฟุตซอล และก็เป็นตัวใหญ่ๆของบ้านเมืองครับ เป็นนักการเมืองผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศเป็นประธานวิปรัฐบาล ที่ชื่อวิรัชรัตนเศรษฐ์ วันพรุ่งนี้เอวังจะมีด้วยประการฉนี้หรือไม่ นั่นคือ คดีฟุตซ้อน เวลานี้คดีฟุตซ้อนอยู่ในมืออัยการแล้วนะครับ อยู่ในมืออัยการแล้วถ้าส่งฟ้องศาล คดีอาญา ในวันพรุ่งนี้ ศาลคดีอาญาของผู้ทุจริตในทางการเมืองถ้ารับคดีนี้ แน่นอนฮะ คุณวิรัชกับครอบครัวที่โดนคดีนี้ ก็จะต้องยุติ ยุติ การ กระทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กราบเรียนพี่น้องชาวโคราชสามสสฟุตซ้อน คือหนึ่งสสวิรัชรัตนเศรษฐ์สองสสทัศนียารัตนเศรษฐ์ สามสสทัศนาพรเกษมเมธีการุณ และพวกรวมกับครู ผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดแปดสิบสี่ราย ต้องไปรายงานตัวต่ออัยการเพื่อฟ้องส่งฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาทางการเมืองของของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตามหนังสือที่แจ้งจากปปช.ในวันพรุ่งนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเกือบร้อยคนนะแปดสิบสี่คนรวมทั้งท่านสสทั้งสามด้วย เขาบอกอย่างนี้ ยังไงก็ต้องเตรียม หลักฐานไปยื่นประกันตัวให้ขอปล่อยตัวชั่วคราวไว้ด้วย ทั้งนี้คดีอย่างที่ว่าเนี่ยมีผู้ถูกกล่าวหาจำนวนมากครับท่านผู้ชม ถ้าหากมีใครไปไม่ครบตามกฎหมายศาลฎีกาสามารถประทับรับฟ้องไว้ก่อนได้ ส่วนคนที่ไม่มา หากไม่มีเหตุอันสมควร ศาลฎีกา ศาลฎีกาสามารถออกหมายจับได้ สำหรับผู้ถูกกล่าวหาทุกรายในคดีดังกล่าวรวมทั้งหมดมีเจ็ดสำนวนครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ในโคราชทั้งนั้น อย่างเช่นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดนครราชสีมาอันนี้เขตหนึ่งเขตสองมีเขตสามเขตสี่เขตห้าเขตเจ็ดและสำนักงานเขตการ พื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมาเขตสิบสาม โดนกันเป็นแถวเลย เกี่ยวกับคดีทุจริตสนามฟุตซอลเนี่ยถือว่าเป็นตำนานการโกงของนักการเมืองที่มีอิทธิพลต่อกระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอน ใช้เวลาลากยาวมาเก้าปี ลากยาวมาเก้าปีจะครบสิบปีครับ ถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดาจะทำได้ไหม จะทำได้ไหมทำไม่ได้ สำหรับสสวิรัตรัตนเศรษฐ์ ซึ่งเป็นพ่อของสส อธิรัตน์รัตนเศรษฐ์ มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคม ที่ถือว่าเป็นกลุ่มผู้ผู้ทรยศกับลุงตู่คือไปร่วมกับธรรมนัสเขาว่างั้นนะ จะทรยศจริงไม่จริงไม่รู้นะเขาว่าเป็นกลุ่มพวกนั้น นะที่วางแผนกับร้อยเอกธรรมนัส ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าลุงตู่เนี่ย อาจจะไม่เอาตระกูลนี้ไว้ถ้าหากเป็นจริง ในวันที่สิบสี่กันยาคือวันพรุ่งนี้ อาจจะได้เห็นสสวิรัตรัตนเศรษฐ์และครอบครัว ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สส แบบเดียวกับสสเอหรือปารินาไกรคุป หนังสือซึ่งเป็นจดหมายจากคนโคราชนะครับบอกผมมาบอกว่าศาสตราจารย์วิชามหาคุณได้กล่าวว่า ความล่าช้ากระบวนการยุติธรรมถือเป็นความไม่ยุติธรรม อย่างเช่นคดีบอสกระทิงแดงเกิดเรื่องปีเดียวกับคดีฟุตซ้อน ถูกลากยาวมาแปดปีเต็ม นายกประยุทธ์สั่งตั้งกรรมการสอบหาข้อเท็จจริงใหม่พบผู้ร่วมกระทำผิดเพื่อช่วยเหลือคนกระทำผิด แบบรุมกันช่วยทั้งตำรวจทั้งอัยการความผิดอัยการ นะซึ่งมีอัยการซึ่งเขาบอกว่า เขาบอกว่าตรวจสอบแล้วประชุมแล้ว ตั้งกรรมการแล้วมีอัยการชื่อเนตรนาคสุขเนี่ยมีความผิด แล้วก็ชิงลาออกไปก่อน หมายความว่ามีความผิดทางผิดวินัยผิดเล็กผิดน้อย แล้วก็ตัดเงินเดือนไม่มีสิทธิ์เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น แล้วก็อายุราชการก็ครบเกษียณไปแล้ว อันนี้เขาจะเดือดร้อนอะไร แต่ความเสียหายความเสื่อมศรัทธาที่สั่นคลอนต่อระบอบ ขบวนการยุติธรรมเมืองไทยเนี่ย เขาก็ตะโกนถามว่าใครจะรับผิดชอบ เออใครจะรับผิดชอบ ประชาชนทั่วไปทำผิดติดคุกทันตาเห็น ตำรวจจับ เวลาเช้าบ่ายส่งฟ้องศาลติดคุกทันทีอันนี้ก็เคยมีให้เห็นอยู่นี่ครับ กระบวนการยุติธรรมประเทศไทยเป็นอย่างนี้คุกมีไว้ขังเฉพาะคนจนหรือไม่ใช่ไหม อย่างเช่นคดีทุจริตสนามฟุตซอล คนที่เขียนจดหมายมาหาผมเขาบอกว่าผมและเพื่อนพ้องทั้งหลายในคณะทำงาน ขององค์กรเครือข่ายต่อต้านทุจริต ได้ติดตามส่งเรื่องร้องเรียนให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวข้อง อย่างเช่นปปจ ปปช สตง ศูนย์ดำรงธรรมตรวจสอบหาคนทำผิดและสื่อสารแจ้งข่าวสารต่อพี่น้องประชาชนมาตลอด นะ การสื่อสารได้เคยทำแบบสอบถามถึงคดีฟุตซ้อนต่อประชาชนถามว่าท่านคิดว่าสสฟุตซ้อนจะรอดคุกหรือไม่รอดคดีหรือไม่ ประชาชนกลับตอบแบบสอบถามเกือบร้อยครับเกือบร้อยบอกว่าหลุดคดีหลุดคดีหลุดคดีสรุปเหตุผลเพราะผู้ต้องหาเป็นนักการเมืองที่มีอิทธิพลเราก็มาดูกัน แค่เวลาอีกวันเดียวพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้วันที่สิบสี่วันนี้วันที่สิบสาม คนที่เขียนจดหมายมาถึงผมบอกว่าผมและเพื่อนพ้องคณะทำงานได้รับการติดต่อจากครูฟุตซ้อน ที่เป็นหัวโจกแกนนำคนสำคัญที่เป็นผู้ต้องหา ติดต่อมาให้พบปะพูดคุยทำความตกลง ไม่ให้ขุดคุยเรื่องราวข่มขู่ผมผ่านทนายความและผ่านท่านประธานองค์กรที่เป็นอดีตข้าราชการครู บอกว่าถ้าผมไม่ยอมพบพูดคุยด้วยจะฟ้องหมิ่นประมาท ผมก็ปฏิเสธว่าไม่คุยด้วย ผมก็เป็นประประชาชนคนธรรมดาที่อยากเห็นบ้านเมืองพัฒนาโดยปราศจากการทุจริตจากการโกง ซึ่งมันคอยกัดเซาะบ่อนทำลายประเทศชาติ ผมเป็นอะไรไปช่างมันขอให้ได้ทำหน้าที่พลเมืองดีรู้จักแยกแยะผิดถูก และได้แจ้งบอกข้อมูลให้พี่น้องเพื่อนพ้องในสังคมได้รับรู้ข่าวสารเป็นความจริง รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมคนโกงผมก็พอใจแล้ว ผมถือว่าการกระทำของผมได้ทำบุญตอบแทนคุณแผ่นดิน ตามที่อดีต รัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้บอกได้สอนไว้ บอกว่าคดีทุจริตสนามฟุตซอลเมื่อกระบวนการยุติธรรมถึงที่สุดแล้วผลที่ออกมาจะเป็นยังไง ทุกคนก็ต้องยอมรับตามกฎหมาย ที่ถือว่าเป็นกติกาของประชาชนทุกคน ที่มีข้อบังคับมีกฎหมายที่ทุกคน ใครละเมิดไม่ได้ผมและเพื่อนคณะองค์กรต่อต้านการทุจริต ก็ มีเดิมพันทำงานสูงมากจากข้อมูลการ ทุจริตของคนโกงที่มีอยู่กับพวกเรา ก็ ประธานองค์กรเนี่ยนะครับคืออาจารย์อดิศักดิ์ชนสูงเนิน ก็ทำหนังสือนี้เวียนก็ขอบคุณมาก เป็นเรื่องของ ความยุติธรรมเป็นเรื่องของตุลาการซึ่งเรายังพอมีที่พึ่งที่หวังได้นะครับอาจารย์เชื่อผมเถอะ ว่า คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อันนี้ขอให้กำลังใจ ขอให้กำลังใจเอามาพูดสักวันนี้แล้วพรุ่งนี้เราตามลุ้นเราตามดูกัน เราตามดูกัน การเมืองมันกำลังเดือด ใครจะคุ้มครองไหมผมเชื่อแน่ว่าไม่มีใครจะคุ้มครองกลุ่มคุณวิรัชได้ เพราะเวลานี้อยู่ในมือของอัยการแล้วครับ อัยการเป็นองค์กรอิสระนะครับและเป็นองค์กรที่ไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล การจะย้ายการจะทบทวนการจะอะไรเนี่ยเขามีองค์กรของเขาเขามีคณะกรรมการของเขาเช่นสถาบันตุลาการ เหมือนกันครับ เหมือนกันฉะนั้นผมเองก็มีความหวังเหมือนอาจารย์ที่อยากเห็นความผิดความถูก ไม่ได้มาแช่งคุณวิรัตแต่อยากเห็นว่ามันถูกว่าไปไปตามถูกมันผิดว่าไปตามผิด ทีนี้การเมืองวันนี้มันเดือดยังไง มันยังเดือดอยู่อีกหลายวันฮะว่าประยุทธ์จะเอายังไงกับการเมือง หลังจากมีเรื่อง การซักฟอกไม่ไว้วางใจรัฐบาลคะแนนเสียงมันออกไม่เท่ากัน จนผมเรียกพี่บ๊วยไง คะแนนไม่ไว้วางใจบ๊วยคะแนนไว้วางใจรองบ๊วย แล้วหลังจากนั้น ก็มีการลงมติ การแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ เสียงของวุฒิสมาชิกเป็นเสียงที่คนเฝ้ามองกันมากที่สุด ว่าจะต้องไปในทิศทางเดียวกันปรากฏว่ามันไม่ใช่ ทหารเหมือนกันกลุ่มเหมือนกันแต่ว่าใครเป็นสายใคร ใครเป็นสายใครสายของ พลังประชารัฐซึ่งนำโดยพลเอกประวิตร เข้าแถวยกมือผ่าน ร่างรัฐธรรมนูญอันนี้หมด แต่สายซึ่งเป็นสายที่มาจากพลเอกประยุทธ์ เป็นสายที่บอกว่า งดออกเสียง นี่ก็เห็นแล้วว่าไม่ได้ตกลงกัน ไม่ได้เกี้ยเสียกันมาก่อน มันก็เลยออกมาเป็นการเลือกตั้งบัตรสองใบ ทีนี้ไอ้บัตรสองใบเนี่ย มันยังมีขั้นตอนของมัน ต้องเว้นไว้สิบห้าวัน พลเอกประยุทธ์ถึงจะทูลเกล้าได้ แต่ระหว่างนี้ การเมืองผมถึงบอกว่ามันเดือดเลือดพล่าน ยังไม่รู้ครับ เพราะมีคนไปบอกกับประยุทธ์ให้จัดการอย่างนี้แน่นอน ทักษิณได้ประโยชน์ทักษิณ เรียกว่าอาจจะได้คะแนนแลนสไลด์เต็มๆเหมือนกับปีสี่สิบที่พรรคไทยรักไทยชนะ แล้วอย่างนี้เนี่ยมันก็เข้าทางทักษิณ นี่มีคนไปบอกกับประยุทธ์มีคนไปล้อมห้อมล้อมบอกกับประยุทธ์ทีนี้ประยุทธ์จะทำยังไง ประยุทธ์ทำไงเพราะประยุทธ์ไม่ได้ดูเรื่องนี้แต่จริงๆแล้วประยุทธ์อาจจะรู้ก็ได้ อาจจะรู้ก็ได้หรือไม่รู้ก็ได้ แต่ลุงป้อมเนี่ย โอเคแน่นอนว่า เขาสนับสนุนให้มีบัตรสองใบในการเลือกตั้ง เป็นที่รู้ของในสายสื่อมวลชนว่าสามปอเวลาเนี้ย ก็เกิดการปีนเกลียวกัน จากกรณีของ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและ นางนฤมล ซึ่งสองคนเนี่ยคุณนฤมล คุณนฤมลเป็นอะไรคุณนฤมลเป็นเหรัญญิกพรรค ร้อยเอกธรรมนัสเป็นเลขาธิการพรรค ฉะนั้นสองคนเนี่ย มีเป้าหมายว่า จะล้มพลเอกประยุทธ์ในศึกซักฟอก มันก็เข้าหูประยุทธ์ ก็เกิดการดำเนินการกันขึ้นมา เพื่อ ขอให้ร้อยเอกธรรมนัส ร้อยเอกธรรมนัสกลับเนื้อกลับตัวกลับใจจนมีการขอโทษกันขึ้นมาก็น่าจะจบตรงนั้น แต่เรื่องมันไม่จบ มันไม่จบเพราะว่าผลการลงมติประยุทธ์เป็นบ๊วยประยุทธ์เป็นรองบ๊วย ก็น่าจะมีอะไรคาใจกันอยู่ แล้วก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยความคุกรุ่นในพรรค มันก็ยังมีอยู่และยิ่งพรุ่งนี้เนี่ย ถ้าอัยการสูงสุดส่งฟ้องเนี่ยแน่นอนฮะ คนที่มีตำแหน่งเป็นถึงประธานวิปเนี่ย ก็ต้องหลุด ต้องหลุดคือปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เอางี้ก็แล้วกัน มันก็เหมือนกับเรื่องที่จะทำให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยเละเทะมากไปอีก เวลานี้ก็เริ่มเละเทะแล้วในการแย่งชิงตำแหน่งรัฐมนตรีกัน ซึ่งนายกประยุทธ์ก็บอกว่าไม่ปรับไม่เปลี่ยน แต่ก็มีการคาดหวังกันว่าจะเอาคนนั้นมาเป็นไอ้นี่เอาคนนี้มาเป็นไอ้นั่นเพื่อสานต่อเพราะว่าการเลือกตั้งมันก็ใกล้แล้วถึงจะอยู่อีกปีกว่าจะอยู่ครบเทอมแต่คนไม่มีความคาดหวังว่าจะอยู่ครบเทอม ดูการประชุมสภาสิครับ ไม่ค่อยครบองค์ประชุม ไม่ค่อยครบองค์ประชุมโดดร่มกันคนนั้นไม่มาคนนี้ไม่มาจนไม่ครบองค์ประชุมหลายครั้งเพราะหลายคนรู้ว่าการเมืองตอนนี้มันยักตื้นติดกึกยักลึกติดกักมันไปไม่รอด มันไปไม่รอด ก็วิ่งหาเสียงกัน วิ่งหาพรรคกันวิ่งหาเสียงกันแล้วจะจัดการเลือกพรรคยังไงนะร้อยเอกธรรมนัสจะไปอยู่ที่ไหน ตอนหลังในเมื่อวานนี้ ขอเข้าพบ ไปพบ พลเอกประวิตรหรือลุงป้อมบอกว่าช่วยขับผมหน่อย ช่วยขับนฤมลหน่อยช่วยขับธรรมนัสหน่อยอยากออก ไม่อยากเข้ามาอยู่พลังประชารัฐแล้ววุ่นวายหนอ วุ่นวายหนอ ไม่อยากอยู่อยากกลับไปอยู่รังอื่นไปอยู่พรรคอื่นไปอยู่ที่อื่นหรือทำพรรคใหม่ จะไปอยู่ที่ไหนพรุ่งนี้เช้าฟังรายการข่าวทะลุใหม่ บุญรวีจะแฉให้ฟัง นะจะแฉให้ฟัง จะเอาข่าวมาจารณัยให้ฟังว่าทำตกลงธรรมนัสเอายังไงกันแน่กับชีวิตตัวเอง สรุปแล้วครับ สรุปแล้วแต่จะคุยในวันพรุ่งนี้ในรายการข่าวทะลุใหม่ ที่แรกอะพรรคนี้เขาตั้งใจครับเป็นสองใบก็ดี นะเขาก็หวังว่าเขาจะมาที่หนึ่งถ้าธรรมนัสยังอยู่เลือกตั้งกี่ครั้งเห็นมาเป็นเลือกตั้งซ่อมเนี่ย ธรรมนัสเป็นแม่ทัพคว้าชัยชนะมา หกเจ็ดครั้ง ไม่มีแพ้ไม่ว่าใครทั้งนั้น นี่คือฝีมือธรรมนัสอาจจะมีกล้วยมากอาจจะมีพลังมากอาจจะมีความตั้งใจใจจริงในการทำงานอันนั้นก็แล้วแต่ แต่เวลานี้ถูกตัดมือตัดตีนหมด ถูกดูถูกดูแคลน และถูกแทงข้างหลังจนตัวเองกระเด็นพ้นจากรัฐมนตรี นี่ก็คือความเจ็บใจคนเรามันมีขีดความ ขีดความอดทนนะตอนนี้มันอดทนไม่ได้เฮ้ย ก็ออกสิปลดผมออกสิป้อมบอกว่าไม่ปลดนะอยู่กันอย่างเงี้ย แข็งข้อครับยอมหักไม่ยอมงอ พลเอกประวิตรบิ๊กป้อมยอมหักไม่ยอมงอ ต้องเอาลูกน้องไว้เวลาปลดไม่บอกผม เวลาหรือปลดหรือไม่บอกอัวหรือปลดเลยทั้งทั้งที่อัวก็นั่งหัวโตหัวโดอยู่อย่างนี้นี่คือวาทะที่เขาเล่ากัน เล่ากันในวงการเมืองของพรรคพลังประชารัฐซึ่งมันยังไม่จบคนตอนนี้แต่ประยุทธ์และพรรคพวกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มอำนาจที่อยู่ในการเฉลี่ยอำนาจเนี่ยจะเข้ามายึดพลังประชารัฐได้หรือไม่ถ้าลุงป้อมไม่ออก เมื่อลุงป้อมไม่ลาออกเนี่ยไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการบริหารได้ กรรมการบริหารส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเสียงของธรรมนัสเกือบยี่สิบเสียง ส่วนใหญ่ฮะถ้าเขาไม่ลาออกก็ทำอะไรไม่ได้ก็อยู่กันอย่างนี้ จนกว่าประยุทธ์จะยุบสภา รอดูว่าภายในสิบห้าวันนี้ประยุทธ์จะกลับมาเอาบัตรเลือกตั้งใบเดียวไหม เพราะบัตรเลือกตั้งใบเดียวเนี่ยมันเป็นบัตรที่สามารถจะเสกให้ประยุทธ์ เป็นนายกได้เสียงปริ่มน้ำก็ยังมีสูตรพิสดารเอาไอ้คนที่ได้คะแนน สามหมื่น สี่หมื่น มาเป็นสสได้ทั้งๆที่คะแนนมึงมีเนี่ยมันต้อง เจ็ดหมื่น กว่าทำได้เขาทำได้อย่างไม่อายฟ้าดิน และเขาตั้งใจแล้วว่าจะเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวแต่ความตั้งใจของเขาเวลาเนี่ยมันคงพังทลายแล้วมันไม่สามารถจะเป็นได้แล้ว อยู่ที่ว่าจะทำยังไงจะเป็นนายกต่ออีกสมัยหนึ่ง ถ้ารอทอดรอไปอีกสักปีกว่า มันจะเละยิ่งกว่านี้ อาจจะทำอะไรแบบสายฟ้าแลบก็ได้นี่คือประยุทธ์จันทร์โอชา อาจจะทำอะไรแบบคนคิดไม่ถึงก็ได้แต่แต่ไม่ใช่ฆ่าตัวตายไม่ใช่นะเอาเตาว่างโลกอบนะไม่ใช่อาจจะยุบสภาคืนอำนาจประชาชนแล้วไปสู้กันใหม่ก็ได้ถ้าปล่อยไปอย่างนี้ตัวเองมีแต่เพลี่ยงพล้ำ ถ้าทอดเวลาไปอีกบัตรสองใบมันมาตัวเองก็สู้ไม่ได้เขาว่ากันอย่างนี้นะ สู้เอาบัตรใบเดียวดีกว่า ถึงแม้ว่าพรรคเล็กพรรคน้อยจะกินกล้วยมั่งก็ช่างมันเถอะเพราะเวลานี้มีนายทุนใหม่ใหม่มาแล้วเป็นเจ้าของพลังงาน นะ เป็นเจ้าของบริษัทพลังงานรวยเป็นอันดับสอง นะรวยเป็นอันดับสองใครเขาก็รู้ไอ้เก้าเนี่ยมันรวยอันดับสองและเป็นคนที่ เอากล้วยมา มาแจก นะมีกล้วยเยอะเอางี้แล้วกันนะอย่าไปบอกเขาเลยชื่อจริงนามสกุลจริงคือในวงการเมืองเขารู้กันดีฉะนั้นการเมืองตอนนี้มันเดือดเมื่อมันเดือดก็ไล่เชือดศัตรูไงใครเป็นศัตรู กูไล่ขย่มหมด และจะเป็นกัมพูชาโมเดลที่ผมบอก เวลานี้พรรคฝ่ายค้านเห็นไหมที่เล่าให้ฟังเมื่อวานเนี่ย ก้าวไกลก็โดนร้องยุบพรรคเพื่อไทยก็โดนร้องยุบพรรค นะร้องยุบพรรคนะเพื่อไทย และก็พลังประชารัฐก็โดนร้องยุบพรรค ประยุทธ์บอกเฮ้ยถ้าอย่างนี้ อย่างนี้ เอาใหม่ดีกว่ามั้ง เอาใหม่ยังไงครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเล่าให้ฟังในรายการ ข่าวทะลุใหม่ เพราะตอนนี้มันเข้าสู่โซนสูตรพิสดารซึ่งจะค้ำอำนาจผู้นำระบอบประยุทธ์อีกครั้งหนึ่ง พรุ่งนี้จะเล่าให้ฟัง รายการบุญรวีตีข่าวครับก็ย้ำสำหรับท่านทั้งหลายซึ่งเป็นห่วงครับพี่น้องทั้งหลายโดยเฉพาะเรื่องของภูมิต้านทานส่วนตัวภูมิต้านทานส่วนบุคคลในบ้านท่านเป็นห่วงพ่อเป็นห่วงแม่เป็นห่วงลูกหลาน เบต้ากลูแคนครับมันช่วยได้มันมีผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์อะไรเยอะแยะซึ่งมันสร้างภูมิต้านทานได้จริงๆนะครับพ่อจะได้ไม่จากแม่แม่จะได้ไม่จากลูก อยากให้ท่าน ได้หาความรู้เพิ่มเติม และรับประทานเบต้ากลูแคนจากศูนย์สุขภาพเบต้าวันหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนะครับ จดไว้แล้วก็โทรศัพท์ไปถาม นะถ้าพอมี พอมีพอซื้อ ท่านทานเถอะครับ เพราะมีผลการวิจัยเนี่ยที่ทั่วโลกเขายอมรับแล้วว่ามันสร้างภูมิต้านทานได้ สร้างภูมิต้านทานได้ นะและดีซะด้วยและเป็นภูมิต้านทานที่เกิดจากธรรมชาติ คือเขาสกัดจากยีสต์ขนมปัง ไม่ไม่อันตรายครับปลอดภัย ผลข้างเคียงไม่มีเหมือนวัคซีน ไม่มีเหมือนวัคซีนใครที่ฉีดวัคซีนมาแล้วก็ทานได้และยิ่งดีซะอีก ยิ่งดีซะอีกใครยังไม่ฉีดวัคซีนก็ป้องกันไว้ เพราะผมเห็นแล้วพ่อจากแม่แม่จากลูกบางทีบ้านหนึ่งตายหมดเหลือคนเดียว นะนี่คือวิทยาทานที่เอามาเล่าให้ท่านฟังแล้วโทรศัพท์ไปถามเจ้าหน้าที่เขาเขาจะเล่าให้ท่านฟังโดยละเอียด นะเบต้ากลูแคนมีเครื่องหมายอย.เรียบร้อยสบายใจหายห่วงครับ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ได้เอาผลการวิจัยของมหาลัยเนี่ย หลายแห่งทั่วโลกเอามาเขียนไว้ ชื่อหนังสือเล่มนี้ว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก ชื่ออย่างนี้เลยนะไม่เกรงใจใครเลย เล่มละห้าร้อยบาทนี่ผมไปซื้อมาอ่าน ผมซื้อมาหลายเล่มฮะมีมีหลายอันที่เขาเขาเขาพูดถึงคุณสมบัติของเบต้ากลูแคน แล้วมันชัดเจนมาก มันชัดเจนมาก นะเป็นที่ยืนยันชัดเจนว่ามันสร้างภูมิต้านทานได้เราก็พยายามสร้างภูมิต้านทานไอ้ภูมิต้านทานหมู่มันยังไม่เกิด เพราะมันฉีดวัคซีนเนี่ย ฉีดวัคซีนได้แค่ครึ่งประเทศนะ ประมาณสักสามสิบล้านได้ไหม แต่วัคซีนที่มันฉีดเป็นวัคซีนกะโลโทไง ผมไม่อยากเอ่ยยี่ห้อเขาหรอกท่านก็รู้กัน ฉีดแล้วบางคนผลข้างเคียงมีก็ตายตายก็ไปหลายศพบางทีฉีดเข็มสองเข็มสามแล้วยังติดโควิดอีกมันก็ไม่สามารถจะป้องกันโควิดได้ เบต้ากลูแคนก็ไม่สามารถป้องกันโควิดได้นี่พูดกันตรงๆแต่มันสร้างภูมิต้านทานให้เราถึงเราติด โอกาสตายก็ยากเพราะเรามีมีภูมิต้านทานสู้กับมันยังไงล่ะครับท่านผู้ชม แถมท้ายคือเล่าให้ฟังอย่างนี้ นี่คือรายการบุญรวีตีข่าวครับก็ว่ากันตามประสามีข่าวอะไรก็มาลุยกันช่วงบ่ายๆอย่างนี้พรุ่งนี้เช้าครับ อย่าพลาดรายการข่าวทะลุใหม่วันนี้ลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ